แล้วแย่แล้วรถตาย
รถเกียร์
นี่เป็นช่วงโค้งหักศอกด้วยครับ
เออ
อันตรายเลย นี่ลองโบกรถโบกรถ
บอกรถครับ
เอาหินหนุนไว้ซะ บอลก็เข้ามาจัดการ อีกกินเหม็น ครับน่าจะคัดไหมนะฮะ วิธีแก้ไขน่าจะ มันจะหมดด้วย ต้องเข้าเกียร์หนึ่งตลอด ไปแล้ว
ขอบคุณมากนะครับไม่เมื่อกี้จะแล้วจะเปลี่ยนเกียร์หนึ่งขึ้นมาจะใช้เกียร์สองไงแล้วไม่
เป็นไงครับพี่ เป็นไงครับ
สุดยอดครับ
ไม่ยอมเหยียบน้ำมันด้วย
เหตุการณ์นี้
ไม่เป็น ตัวจะดับ
วิเคราะห์ ว่า
ก็ก็คงเป็นอุบัติเหตุอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ขับรถนะครับ เวลาขึ้นเขาอะไรนะครับที่เราไม่ชำนาญนะครับก็พยายามเรียนรู้ก่อน ลองฝึกอะไรก่อนแล้วค่อยมาขึ้นจริง นะครับไม่ได้คิดว่ามัน มันไปได้เหมือนทางเรียบมันไม่ใช่นะครับ
วิธีการขึ้นเขา
ต้อง
ที่ถูกต้อง
ควรใช้เกียร์ต่ำ เกียร์ต่ำขึ้นเขา
ต้องใช้เกียร์ต่ำใช่
เท่านั้น
ครับเกียร์ต่ำขึ้นเลยนะครับ ลงเขาก็ต้องใช้เกียร์ต่ำครับ
อ๋อเหรอครับ
เพราะว่าเครื่องคอยฉุด
แล้วเกียร์มัวครับผม
เกียร์หมอกลัวเมียเลยครับ